ตอนนี้เพื่อนๆเรียนอยู่มหาลัยไหนกันครับ แล้วมหาลัยของเพื่อนๆเนี่ยมีเรื่องเล่าแปลกๆที่เป็นตำนานจากรุ่นพี่มาเล่าต่อกันฟังบ้างไหมครับ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ผ่านช่วงมหาลัยมา แล้วก็ได้เจอกับเรื่องเล่าแปลกๆตามวิดีโอนี้เลยครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้คนละเล่า จริงๆแล้วนะครับผมมีเรื่องเล่าผีในมหาลัยชื่อดังในบ้านเราครับ มีหลายที่มากๆ เชื่อกันว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันมาหรือหนักกว่านั้นนะครับ อาจจะเคยเรียนที่มหาลัยในคลิปนี้ด้วยซ้ำซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะใช้ชื่อจริงของมหาลัยเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาทำให้ชื่อเสียงของมหาลัยเสื่อมเสียนะ แต่อยากให้เพื่อนๆได้อรรถรสอย่างเต็มที่กับคลิปนี้เท่านั้นครับ และก่อนจะเริ่มกันนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาครับว่าเพื่อนๆเรียนมหาลัยไหนกัน และที่มหาลัยของเพื่อนๆเนี่ยมีเรื่องเล่าแปลกๆที่เป็นตำนานของมหาลัยกันบ้างไหมครับ ถ้าคอมเมนต์กันแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยครับ ห้องนี้เต็มแล้ว แค่ได้ยินชื่อเรื่องผมว่าหลายๆ คนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นักศึกษานะครับ ต้องเอากระดาษเนี่ยมาแปะติดที่หน้าห้องว่าห้องนี้เต็มแล้ว เพื่อที่จะไม่ให้มีผีหรือคนอื่นที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาในห้องของนักศึกษานะครับ ซึ่งบางห้องเนี่ยก็ advance ขนาดที่ว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษ หรือภาษาจีนก็มีครับ อย่างที่มหาลัยบูรพานะครับ มหาลัยดังย่านบางแสนนะครับ ซึ่งม.บูรพาเนี่ยในทุกๆปีนะครับ ก็จะมีธรรมเนียมของมหาลัย คือการวิ่งขึ้นเขาแต่เช้ามืดเลยครับ แล้วก็จะมีความเชื่อว่าคืนก่อนที่จะต้องไปวิ่งเนี่ยจะเป็นคืนที่ผีดุครับ ถ้าใครอยู่ข้างนอกหอพักตอนนั้นก็จะเจอกับเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นกับตัวเองครับ แต่มีสิ่งที่หลอนกว่านั้นครับ คือในหอพักเองเนี่ยห้ามมีเตียงว่างครับ เพราะเชื่อว่าถ้ามีเตียงว่างนะครับ จะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยมานอนด้วย นั่นเลยเป็นสาเหตุครับว่าน้องๆนักศึกษาจะต้องติดป้ายบอกผีครับว่าห้องนี้เต็มแล้วไม่ต้องเข้ามา และยังมีข้อห้ามอย่างอื่นอีกครับ เช่นห้ามเปิดประตูถ้ามีเสียงเคาะ ห้ามมีเตียงว่าง ถ้ามีเตียงว่างต้องเอาของไปวางให้เต็มเตียง อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นความเชื่อของนิสิตนักศึกษาที่เล่าต่อกันมายาวนานมากครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เนี่ยยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่ไหม น้องๆคนไหนที่เรียนม.บูเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าร้าน H2M Bird Dog บ้านเพื่อนเนี่ยน่าไปเที่ยวไหม
กวนตีนขมับแม่ง
ขอโทษครับลืมตัวไปหน่อย น้องๆลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่าทุกวันนี้ที่ม.บูเนี่ยยังมีการติดป้ายหน้าห้องกันแบบนี้อีกอยู่หรือเปล่าครับตำนานด้ายแดงครับ ตึกไหนมีอาจารย์ใหญ่ตึกนั้นมีเรื่องเล่าแน่นอน เพื่อนๆลองเดากันดูครับว่าเรื่องนี้เกิดที่มหาลัยไหน เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่ม.หาดใหญ่ครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าที่ตึกกายวิภาคครับเป็นตึกที่ใช้เก็บร่างของอาจารย์ใหญ่ครับ ซึ่งมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมีน้องนักศึกษาปีหนึ่งคนหนึ่งครับมาเรียนที่ตึกนี้วันแรก ซึ่งคนเราครับถ้าไปเรียนใหม่ๆเนี่ยก็จะยังไม่ค่อยรู้ทางนะครับ เหมือนน้องคนนี้ครับก็เลยเดินไปถามทางกับลุงยามที่ตึกครับว่าลิฟต์เนี่ยอยู่ทางไหน แล้วลุงยามก็บอกทางไปครับ หลังจากนั้นนะครับน้องนักศึกษาเนี่ยเดินไปตามทางที่ลุงยามบอกครับ แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยน้องเขาก็สังเกตว่าที่ข้อมือของลุงยามนะครับ มีด้ายสีแดงผูกอยู่ครับซึ่งตอนนั้นน้องเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับก็เดินขึ้นลิฟต์ไปครับซึ่งน้องคนเนี้ยจะต้องขึ้นไปเรียนที่ชั้น5ใช่ไหมครับก็กดลิฟต์จะไปชั้น5แต่ลิฟต์เจ้ากรรมเนี่ยดันไปหยุดอยู่ที่ชั้น2ครับซึ่งชั้น2เนี่ยดันเป็นชั้นที่ไว้ใช้เก็บร่างของอาจารย์ใหญ่ครับแต่น้องคนนี้ก็ไม่ได้เอะใจอะไรอีกครับก็ขึ้นไปเรียนที่ชั้น5ตามปกติแล้วพอเรียนเสร็จนะครับน้องเขาก็เดินลงมาครับแต่ก็ไม่เจอลุงยามคนนั้นแล้วและก็ไม่เจออีกเลยครับเป็นเวลานานจนความจริงสุดช็อกนะครับมาถูกเปิดเผยจากรุ่นพี่ครับเพื่อนๆว่าตึกนี้นะครับไม่เคยมียามเฝ้านะครับและที่ช็อกไปกว่านั้นครับรุ่นพี่ได้มาบอกว่าด้ายแดงที่น้องคนนั้นเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ด้ายแดงที่เอาไว้ผูกข้อมือคนทั่วไปครับมันเป็นด้ายแดงสำหรับผูกข้อมืออาจารย์ใหญ่นั่นเองครับโอ้โหเรียกได้ว่าไปต่อไม่ถูกเลยครับสำหรับเคสนี้แต่มันก็ยังไม่จบแค่นี้ครับเพื่อนๆเพราะว่าในมหาลัยหาดใหญ่นี้นะครับยังมีเรื่องราวที่เป็นตำนานสุดแปลกอีกครับอย่างเช่นเรื่องตึกฟักทองครับเป็นตึกของคณะวิทยาศาสตร์นี่แหละครับซึ่งตึกนี้นะครับก็ตามชื่อเลยครับเป็นเหมือนฟักทองครับแล้วห้องในตึกนี้นะครับจะมีม่านปิดไว้ครับเป็นสีน้ำเงินทุกห้องแต่มันก็จะมีอยู่ห้องนึงครับที่ติดเป็นผ้าม่านสีดำซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาครับว่าเคยมีอาจารย์คนหนึ่งนะครับเสียชีวิตที่ห้องนี้ทางคณะเนี่ยก็เลยไว้อาลัยให้โดยการเปลี่ยนผ้าม่านในห้องนี้นะครับเป็นสีดำซึ่งใครเข้าไปอ่านหนังสือที่ห้องนี้ในตอนกลางคืนนะครับก็จะมีอาจารย์คนหนึ่งครับเดินมาสอนพร้อมกับถือหนังสือปกสีแดงเล่มหนึ่งมาครับผมพอจะเดาได้นะครับว่าเพื่อนๆน่าจะรู้นะว่าอาจารย์คนนี้ไม่ใช่คนแน่นอนและจริงๆครับก็ยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องของม.หาดใหญ่นะครับที่เป็นตำนานอย่างผีพยาบาลสาวผีที่หอ5หรือจะเป็นผีช่างทาสีที่หอ11แต่ผมก็ไม่มีข้อมูลที่มากพอเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ได้หยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆคนไหนที่รู้จักเรื่องราวตรงนี้ลองคอมเมนต์บอกลองเล่าให้ฟังกันหน่อยครับว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะครับไปต่อเรื่องต่อไปเลยครับศาลหอแกนครับศาลดังประจำม.กรุงเทพเลยครับเป็นเรื่องเล่าที่นักศึกษาทุกคนต้องรู้จักเพราะเป็นเรื่องที่โด่งดังมากซึ่งศาลที่ว่านี้นะครับจะอยู่ตรงข้ามกับมหาลัยเลยครับพอลงสะพานลอยมาก็จะเจอเลยครับศาลนี้ครับจะตั้งอยู่ที่หน้าหอแกลนคอนโดครับเป็นหอที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีเยอะมากๆครับทั้งผีคนอิสลามผู้ชายร่างใหญ่คนโดดตึกคนตายอะไรมีครบตำราผีไทยรวมกันอยู่ที่นี่เลยครับที่เป็นเรื่องเล่าที่นักศึกษาม.กรุงเทพเล่าต่อกันมาหลายรุ่นมากนะครับแล้วหอแกลนเนี่ยจะมีศาลตั้งอยู่ที่ด้านหน้าหอครับแต่จะเห็นแค่เด็กปีหนึ่งเท่านั้นนะครับและข้อแม้ก็คือต้องไม่รู้จักหรือเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องศาลหอแกลนนี้นะครับซึ่งคนที่เห็นเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันเป็นศาลไม้เก่าๆบางคนก็บอกว่ามันเป็นศาลสีเขียวแต่ส่วนใหญ่ครับจะบอกว่ามันเป็นศาลปูนสีขาวขนาดใหญ่นะครับตั้งอยู่ตรงนี้ครับแต่ในความจริงตรงนี้มันเป็นที่โล่งๆครับไม่มีศาลอะไรตั้งอยู่ตรงนี้เลยและคนที่มาเล่าให้ฟังนะครับหลังจากนั้นครับเขาก็ไม่เคยเห็นศาลตรงนี้อีกเลยครับเรื่องนี้ก็เลยถือว่าโด่งดังมากๆของมหาลัยนี้นะครับแล้วนอกจากศาลหอแกนแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องเล่าของมหาลัยนี้อีกหลายเรื่องเลยครับเช่นลิฟต์ที่อาคาร 9 ที่เล่าต่อกันมานะครับว่าถ้าขึ้นลิฟต์นี้ไปดึกๆนะครับลิฟต์นี้เนี่ยจะไปเปิดที่ชั้นบนสุดครับน้องๆเขาเชื่อว่าชั้นนี้นะครับมีผีของคนงานก่อสร้างตกลงมาตายอยู่ครับหรือจะเป็นเรื่องของห้องฝึกจำลองครับที่ตึกการโรงแรมนะครับเล่ากันว่าถ้าเข้าไปในตึกนี้ตอนที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยแล้วลองมองลอดใต้ประตูของห้องนี้ดูนะครับจะมีดวงตาคู่หนึ่งครับมองลอดกลับมาครับแบบตาต่อตาเลยก็ว่าได้ครับใครว่างลองไปพิสูจน์ให้ทีนะครับแล้วมาบอกความรู้สึกกันหน่อยตำนานเพลงรักน้องครับเรื่องเล่าจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องของมหาลัยมหิดลครับว่ากันว่าเพลงรักน้องนี้นะครับเป็นเพลงสันทนาการของมหาลัยนี้เลยครับมีทำนองและท่าเต้นที่สนุกสนานนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆต้องนึกไม่ถึงแน่ว่าเรื่องราวความเป็นมาของจุดเริ่มต้นการเขียนเพลงนี้นะครับเกิดขึ้นมาจากการที่มีน้องนักศึกษาพยาบาลคนหนึ่งครับถูกครอบครัวเนี่ยบังคับให้มาเรียนนะครับซึ่งจริงๆแล้วน้องคนนี้ครับไม่ได้ชอบการเรียนทางด้านนี้เลยครับน้องคนนี้ครับก็เลยรู้สึกเครียดและเธอนะครับก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงนะครับด้วยการกระโดดลงมาจากดาดฟ้าของหอพักครับแล้วมารู้ที่หลังนะครับว่าน้องคนนี้เนี่ยได้เขียนเนื้อเพลงเพลงหนึ่งครับลงบนกระดาษก่อนที่เธอจะกระโดดลงมาครับและตั้งแต่นั้นมาครับจึงเป็นตำนานเรื่องเล่านะครับว่าการจะร้องเพลงนี้นะครับไม่ว่าจะตั้งใจร้องหรือเผลอร้องขึ้นมาเนี่ยจะต้องร้องเพลงนี้ให้จบครับเพราะว่าถ้าร้องไม่จบนะครับน้องนักศึกษาพยาบาลคนนี้ครับจะมาช่วยร้องให้จบเองครับซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องเล่าหนึ่งแบบนะครับของเพลงรักน้องครับซึ่งผมคิดว่าคนที่เคยได้ยินเรื่องนี้มานะครับหรือน้องนักศึกษาที่เรียนอยู่ที่นี่อาจจะทราบเรื่องราวของเพลงนี้ในอีกรูปแบบหนึ่งก็มีนะครับซึ่งอีกรูปแบบหนึ่งของเพลงนี้นะครับเป็นแบบไหนลองคอมเมนต์กันเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ไปต่อกันที่ลิฟต์แดงครับโอ้โหเรื่องนี้ถ้าพูดขึ้นมาผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องรอเรื่องนี้อยู่แน่ๆครับเพราะเป็นตำนานจากม.ธรรมศาสตร์ที่ดังมากๆครับขณะที่ว่ามีหนังหรือซีรีส์หลายๆเรื่องได้หยิบเรื่องราวนี้นะครับมาเล่ากันอยู่บ่อยๆครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเริ่มต้นเมื่อตอนเหตุการณ์6 ตุลาครับ วันที่เกิดการล้อมปราบนักศึกษานะครับประเด็นทางการเมืองนั่นแหละครับเป็นวันที่ทั้งตำรวจและทหารนะครับบุกเข้ามหาลัยและใช้วิธีการรุนแรงครับในการระงับสถานการณ์ตอนนั้นครับนักศึกษาจำนวนมากเนี่ยก็ได้วิ่งหนีตายกันหลายคนครับบางคนก็กระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบางคนก็ถูกจับก็ถูกทำร้ายถูกฆ่าก็มีครับแต่ตำนานลิฟต์แดงนี้นะครับเกิดขึ้นตรงที่มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งครับที่พยายามจะหนีไปข้างล่างโดยการลงลิฟต์มาครับแต่พอประตูลิฟต์เปิดครับปรากฏว่ามีทหารรออยู่แล้วครับแล้วทหารเนี่ยก็ได้ถล่มยิงเข้าไปในลิฟต์เลยครับเลือดของน้องๆนักศึกษานะครับก็สาดกระเซ็นไปทั่วลิฟต์เลยครับแต่หลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหมดสงบลงครับเพื่อนๆปรากฏว่าเลือดที่อยู่ในลิฟต์นะครับดันล้างไม่ออกครับ ทางมหาลัยก็เลยต้องแก้วิธีนี้ด้วยการทาสีแดงเข้าไปนะครับทั้งลิฟต์เลยครับเพื่อปกปิดคราบเลือดและหลังจากนั้นนะครับเรื่องราวน่าขนลุกก็เริ่มถูกเล่าขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆบางคนนะครับเล่าว่าเขาเนี่ยได้ขึ้นลิฟต์นี้ไปครับเข้าไปคนเดียวนะครับแต่ลิฟต์เนี่ยกลับเตือนว่าน้ำหนักเกินครับเพื่อนๆหรือบางครั้งนะครับก็มีความรู้สึกอึดอัดเหมือนมีคนอัดกันอยู่เต็มลิฟต์อะไรแบบนี้ก็มีครับก็พูดได้ว่าเรื่องนี้น่าจะถูกเล่าขานไปอีกนานของชาวธรรมศาสตร์แน่นอนครับ
ป๊อก ป๊อก คือ
เรื่องผีอันดับหนึ่งของมช.ครับ ส่วนตัวครับผมได้ยินเรื่องนี้มาบ่อยมากเหมือนกันนะน่าจะโด่งดังพอสมควรเลยครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่หอหญิงใกล้ๆกับมช.ครับ ซึ่งในสมัยก่อนนะครับบริเวณแถวนั้นยังไม่ค่อยมีคนมาอยู่กันเยอะครับก็จะมีนักศึกษาผู้หญิง2คนครับเป็นรูมเมทกันอยู่ในหอพักอาคาร7ของหอหญิงครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงสอบนะครับตอนกลางคืนที่ทั้งคู่เนี่ยก็ต้องรีบติวรีบอ่านหนังสือกันเพื่อเตรียมสอบนะครับแต่มีน้องคนนึงครับไม่ค่อยสบายก็นอนอ่านหนังสืออยู่นี่แหละครับแล้วน้องอีกคนนึงเนี่ยก็แบบว่าเริ่มหิวแล้วอยากออกไปหาข้าวกินแล้วแต่พอดีว่าน้องคนที่ป่วยเนี่ยเขาออกไปไม่ไหวครับ พอน้องอีกคนเห็นว่าเพื่อนเราไม่สบายนะด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนรักเพื่อนนะครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตัวเขาเนี่ยจะออกไปคนเดียวเดี๋ยวซื้อราดหน้าเข้ามาให้นะครับพอหลังจากที่เพื่อนเนี่ยออกไปซื้อข้าวนะครับน้องคนนี้ครับเขาก็นอนอ่านหนังสือไปสักพักแล้วก็เผลอหลับไปครับ ซึ่งระยะเวลาก็ผ่านไปนานพอสมควรครับน้องที่อยู่ที่ห้องนะครับก็เริ่มสลึมสลือตื่นขึ้นมาครับแล้วเห็นว่าเพื่อนที่ไปซื้อข้าวเนี่ยไม่กลับมาสักทีนะครับสักพักก็ได้ยินเสียงมาจากทางบันไดครับเสียงเหมือนคนกำลังแบกของหนักอะไรสักอย่างนะครับ
ป๊อก ป๊อก ป๊อก
จนเสียงเนี่ยเริ่มดังขึ้นแล้วก็รู้ได้ว่าเสียงนี้นะครับเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆกับห้องของเธอครับ
ป๊อก ป๊อก ป๊อก
แล้วอยู่ดีๆครับเสียงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเสียง
คือ
มาเรื่อยๆครับจนมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องแล้วก็มีเสียงเคาะห้องครับ แต่ก็เงียบไปครับน้องคนที่อยู่ที่ห้องนะครับก็เลยนึกว่าเพื่อนเนี่ยกลับมาแล้วเลยไปเปิดประตูครับแต่สุดท้ายครับพอไปเปิดประตูดันไม่มีใครเลยครับแต่มีถุงราดหน้าที่ห้อยอยู่ที่ประตูครับเพื่อนๆและก็มีรอยน้ำเปียกๆอยู่ด้วยทีนี้ครับชักแปลกใจแล้วครับว่าเพื่อนเนี่ยหายไปไหนทำไมมาแต่ถุงราดหน้าจนตอนเช้าเนี่ยนะครับมีคนมาเคาะห้องแล้วบอกว่าเพื่อนของน้องที่อยู่ห้องนี้นะครับได้ตายไปแล้วครับซึ่งน้องคนนั้นนะครับถูกฆ่าข่มขืนที่พงหญ้าข้างทางครับสภาพศพเนี่ยคือแขนและขาเนี่ยหักหมดเลยครับลักษณะเสียงที่เกิดขึ้นนะครับก็เลยคาดว่าน่าจะเกิดจากการที่เพื่อนคนนั้นนะครับต้องการเอาราดหน้าเนี่ยมาส่งให้เพื่อนที่ป่วยอยู่ก็เลยใช้ปากเนี่ยครับคาบถุงราดหน้าค่อยๆคลานขึ้นมาครับตามบันไดลากตัวเองมาเรื่อยๆจนถึงห้องครับแล้วก็เอาราดหน้าเนี่ยมาส่งให้เพื่อนครับ แล้วพอนักศึกษาคนนี้มาเล่าเรื่องนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่มีคนเชื่อนะครับ แต่ก็ถูกตอกย้ำความหลอนอีกครั้งนะครับ ตรงที่มีนักศึกษาห้องข้างๆเนี่ยได้ออกมาบอกว่าคืนนั้นนะครับ เขาก็ได้ยินเสียงนี้เหมือนกันครับ เรื่องราวเนี่ยถูกเล่าต่อกันเป็นบริเวณกว้างเลยครับ จนเป็นเรื่องดังของหอพักหญิงหน้ามช.ที่ทุกคนต้องเคยได้ยินมาอย่างแน่นอนครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของคุณยายสปีดนะครับของมหาลัยดังที่ผมเคยเล่าไว้ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ผมก็จะไม่หยิบมาเล่าต่อในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากฟังเรื่องคุณยายสปีดนะครับ สามารถกดเข้าไปดูที่มุมขวาบนได้เลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่าผีหลอนๆในมหาลัยดังที่ประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวหลอนๆของมหาลัยตัวเอง ลองเล่าให้ฟังที่ช่องคอมเมนต์หน่อยนะครับ และก่อนจะจากกันครับเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Avil Story กันด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่กดขอให้คืนนี้ก่อนนอนได้ยินเสียง
ป๊อก ป๊อก คือ